ยินดีต้อนรับสู่อาณาจักรภูผาฟังเพลิน อาณาจักรที่จะพาคุณไปสู่โลกแห่งการฟัง ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กด Subscribe ติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน และกดแชร์ สามารถสนับสนุนช่องได้ผ่าน QR Code และเป็นกำลังใจโดยการไม่กดข้ามโฆษณา เพื่อเราจะสร้างอาณาจักรแห่งการฟังให้ทุกท่านต่อไป Advent of the Archmage ตอนที่ 13 ช่วยเหลือนักฆ่าในตำนาน 3 ค่ายของหน่วย MI3 อยู่ห่างออกไปแค่ 300 ฟุต ในฐานะที่เป็นแผนกที่มีหน้าที่ในการดูแลข้อมูล ตำแหน่งของค่ายจึงค่อนข้างไม่สะดุดตานักอาคารสองชั้นพร้อมประตูเหล็ก มันสังเกตเห็นได้ลางๆภายใต้ต้นไม้ใหญ่หลายต้น ตัวอาคารถูกสร้างด้วยหินเพราะฉะนั้นมันจึงแข็งแรงมากและเป็นเรื่องธรรมดาที่มันจะเป็นตึกที่มีราคาแพงมาก ทางฝั่งซ้ายเป็นร้านขายเสื้อเกาะ ขณะที่ร้านตัดเสื้อตั้งอยู่ทางขวาและค่ายของหน่วย MI3 ก็ตั้งอยู่หน้าพื้นที่จัตุรัสกว้างพร้อมทั้งมีบ่อน้ำพุอยู่ตรงกลาง ส่วนตึกอื่นๆทั้งหมดนั้นถูกสร้างด้วยไม้ ตึกไม่ได้ติดป้ายเอาไว้ และยังไม่มีพวกการ์ดคอยเฝ้าประตูถ้าไม่มีอดิวานคอยนำทาง ลิงคงจะไม่มีทางหาที่นี่พบ แม้จะมีความรู้อยู่ก่อนแล้วจากการเล่นเกมก็ตาม ยังไงซะ เกมก็เป็นแค่เกมเมื่อมาเปรียบเทียบกับความเป็นจริงแล้ว รายละเอียดหลายๆส่วนได้ถูกละทิ้งไป อาดิวานกับลิงซ่อนตัวอยู่ในซอยทางด้านซ้ายของลานน้ำพุลิงพิงอยู่หลังกำแพงขณะที่อาดิวานชะเง้อหน้าออกไปดูสภาพรอบๆของพวกเขา หลังจากนั้นครู่หนึ่ง เขาก็หลบกลับเข้ามาในความมืดแล้วก็หันมาหาลิงด้วยสีหน้าจริงจัง ข้างในตึกยังมีการต่อสู้กันอยู่แต่ถนนหลักถูกพวกดาร์กเอลฟ์นักฆ่าคุ้มกันเอาไว้ทั้งหมดแล้วผมก็พบว่ายังมีพวกดาร์กเอลฟ์อีกอย่างน้อย 20 ตัวซ่อนอยู่ พวกมันยึดจุดที่ได้เปรียบรอบๆน้ำพุและตะเกียงน้ำมันเอาไว้หมดพวกเราไม่มีทางลอบเข้าไปข้างในได้เลย พวกมันจุดตะเกียงน้ำมันทั้งหมดไว้ทำให้บริเวณน้ำพุสว่างเหมือนตอนกลางวันไม่ปล่อยให้มีเงาที่มองไม่เห็นเลยและมันยังทำให้เวทหายตัวระดับต้นของลิงใช้ไม่ได้ผลเอาอีก หรือพวกเขาควรจะฝ่าเข้าไปตรงๆ พวกเขาอาจจะตายเป็นเม่นจากการโดนลูกธนูของพวกดาร์กเอลฟ์เจาะภายใน19หลังจากพุ่งออกไปนั่นอาจจะไม่ได้มีค่าอะไรเลยนอกจากการฆ่าตัวตาย ลิงขมวดคิ้วและครุ่นคิดภายในเวลาไม่กี่วินาที เขาก็คิดแผนการออก ทำไมพวกดาร์กเอลฟ์ถึงไม่ใช้ไฟโจมตีล่ะ หรือพวกมันต้องการจะจับตัวผู้บัญชาการอาเบลทั้งๆที่ยังมีชีวิตอยู่ ลิงถาม แม้ว่าตัวตึกจะถูกสร้างด้วยหิน มันก็ยังคงต้องใช้ไม้จำนวนมากในการก่อสร้างการโจมตีด้วยไฟก็เพียงพอแล้วที่จะบังคับให้คนที่อยู่ข้างในหนีออกมา อาดิวานหยุดคิดการแสดงออกของเขาเริ่มหนักหน่วง มันเป็นไปได้มากเลย ลิงพูด แม้ว่าพวกมันจะไม่ได้มีเจตนาที่ดีแต่มันก็ยังเป็นเรื่องที่ยากมากสำหรับพวกมันในการจับเธอทั้งเป็น พวกมันต้องใช้เวลามากพอสมควรที่จะทำแบบนั้นและนั่นก็คือโอกาสของพวกเราคุณสามารถระบุตำแหน่งของพวกดาร์กเอลฟ์ที่ซ่อนอยู่รอบๆน้ำพุได้ไหม ได้ครับผมเป็นคนที่ซ่อนเร้นได้เก่งที่สุดที่ค่ายแห่งนี้ต่อให้เป็น Dark Elf พวกนี้มันก็ไม่ใช่คู่ต่อสู้ของผมหรอกครับ อาจจะมีเพียงแค่ตัวหรือสองตัวเท่านั้นที่สามารถหนีผมได้มีความภาคภูมิใจแฝงอยู่ในน้ำเสียงของอาดิวาน แต่ลิงก็ยังส่ายหัวของเขาคุณห้ามพลาดสักตัวคุณช่วยสัญญากับผมได้ไหม อาดิวานดูท้อใจการทำมันด้วยตัวคนเดียวเป็นเรื่องที่ยากเกินไปสำหรับเขา ถ้างั้นพวกเราจะใช้ประโยชน์จากความวุ่นวายถ้าพวกเราจะไปหาผู้บัญชาการอาเบลได้อย่างปลอดภัย ลิงไม่ได้รู้สึกประหลาดใจเลยจริงๆเพราะยังไงซะผู้คนก็มีขีดจำกัดของตัวเอง แล้วพวกเราควรทำยังไงดีครับ โจมตีด้วยไฟลิงตอบกลับไป โอเคครับถ้างั้นผมคงต้องพึ่งท่านแล้ว แต่เดี๋ยวก่อนพวกเราจะถูกพบถ้าพวกเราจุดไฟนะครับ อาดิวานตระหนักได้ในทันทีว่าเขาลืมข้อเท็จจริงที่สำคัญที่สุดไปลิงเป็นนักเวทลิงมีวิธีการมากมายที่จะทำให้เกิดไฟได้มากกว่าที่เขาทำลิงชะงกหน้าออกไปมองจากด้านหลังกำแพงและชำเลืองมองไปที่น้ำพุอย่างรวดเร็วจากนั้นเขาก็แฝงตัวกลับเข้ามาในเงามืด ด้วยการชำเลืองมองหนึ่งครั้งเขาได้จำตำแหน่งของตะเกียงน้ำมันทั้งหมดที่อยู่รอบๆจัตุรัสเอาไว้ภาพนั้นชัดเจนมากในหัวของเขา ลิงคนก่อนหน้านี้ไม่สามารถทำแบบนี้ได้แต่วิญญาณของเขาได้รับการเสริมแต่งด้วยฝีมือของเทพแห่งแสง ตอนนี้การบันทึกรายละเอียดของทุกอย่างนั้นเหมือนกับกล้องถ่ายรูปมันดูเหมือนง่ายและธรรมดาสำหรับเขาพอๆกับการดื่มน้ำตรงมุมหนึ่งลิงได้ยกคทาของเขาขึ้นมามีบางอย่างเปลี่ยนไปเหนือปลายของมันมานาได้แผ่ออกมาอย่างเงียบเชียบและรอบคอบ ด้วยเวทมนต์มือแห่งนักเวทมานาของเขาค่อยๆคลืบคลานออกไปทางตะเกียงน้ำมันที่อยู่ห่างออกไป50ฟุตอย่างช้าๆหลังจากนั้นไม่นานลิงก็รู้สึกได้ว่ามือแห่งนักเวทของเขาได้ไปสัมผัสกับตะเกียงน้ำมันแต่เขายังไม่ได้เคลื่อนไหวเขากำลังรอจังหวะอยู่ หลังจากนั้นประมาณ30วินาทีลมกระโชกแรงก็ได้พัดมาเป็นสาเหตุให้ตะเกียงน้ำมันแกว่งและมีเสียงดังเอียดอาด ตอนนี้ล่ะ ลิงดึงตะเกียงน้ำมันในเวลาเดียวกันกับลมมันตกลงมาจากเสาไฟลิงควบคุมการตกลงมาของมันในทุกทางตะเกียงที่ควรจะตกลงพื้นได้ตกไปที่กองฟืนที่อยู่ห่างออกไป3 ฟุตแทน น้ำมันได้กระจายออกมาทั่วกองฟืนและด้วยเสียงกึกก้องมันได้ลุกเป็นเปลวไฟ ข้างๆกองฟืนมีบ้านไม้ตั้งอยู่ภายในครู่ต่อมาบ้านหลังนั้นก็ได้ติดไฟไปด้วยลมพัดไปทางค่ายของหน่วย MI3 และด้วยการกระตุ้นของลม ไฟได้ลุกแรงขึ้นกว่าตอนแรกและกระจายไปทั่วตึกไม้หลังอื่นที่อยู่รอบๆจัตุรัสอย่างรวดเร็ว ด้วยการใช้โอกาสนี้ลิงรีบชะงกหน้าออกมาจากที่ซ่อนของเขาอีกครั้งเขามองเห็นอะไรบางอย่างกระโดดออกมาจากหน้าต่างของหนึ่งในบ้านไม้ พวกมันลงพื้นด้วยการกลิ้งเพื่อช่วยลดแรงกระแทกจากการกระโดดลงมาจากที่สูงขนาดนั้นซึ่งนั่นแสดงให้เห็นถึงความคล่องตัวของพวกมันอย่างชัดเจน แน่นอนว่าพวกมันคือดาร์กเอลฟ์นักฆ่าที่ซ่อนตัวอยู่พวกมันถูกบังคับให้ออกมาด้วยไฟ 5 นาทีต่อมาไฟได้ลุกแรงขึ้นพวกดาร์กเอลฟ์ได้ถูกบังคับให้ออกมาจากที่ซ่อนทีละตัวและลานน้ำพุก็ได้ตกอยู่ในความวุ่นวาย นั่นมันดีพอแล้วลิงหันมาพูดกับอดิวานมากับผมรีบเข้าไปข้างในกัน ไม่คุณไม่รู้ทางนะครับลิงรีบออกไปก่อนที่อาดิวานจะพูดจบภายใต้ผลของเวทรวดเร็วดั่งแมวเขาพุ่งออกไปอย่างรวดเร็ว อาดิวานที่พูดไม่ออกไม่มีทางเลือกนอกจากตามไป แต่ไม่นานนักเขาก็ได้พบว่าลิงดูเหมือนจะรู้ถึงรูปแบบของจัตุรัสเหมือนกับว่าเขาเคยอยู่ที่นี่มาก่อน อาดิวานรู้สึกประหลาดใจจากที่ซ่อนหนึ่งไปยังที่ซ่อนหนึ่งแม้จะใช้ในการปกปิดตัวตนพวกเขาจากสายตา ลิงก็ยังดูเหมือนคุ้นเคยกับที่แห่งนี้ราวกับว่าเป็นสวนหลังบ้านของเขา ทั้งๆที่ผ่านมาได้ครึ่งทางแล้วพวกดาร์คเอลฟ์นักฆ่าก็ยังไม่ได้สังเกตเห็นพวกเขาเลย เขาไม่สามารถอธิบายได้แต่ความกังวลที่เขาเคยมีอยู่ได้หายไปแล้วพอดบายใจขึ้นเขาก็จดจ่ออยู่กับการตามลิง ไป พวกเขามาถึงประตูเหล็กที่อยู่หน้าค่ายอย่างรวดเร็วไฟยังลามมาไม่ถึงที่นี่เมื่อไม่มีที่ซ่อนพวกดาร์กเอลฟ์ก็ได้สังเกตเห็นพวกเขาในที่สุด พวกเขาอยู่ห่างจากระยะยิงของดาร์กเอลฟ์นักธนูดังนั้นพวกดาร์กเอลฟ์จึงทำได้แค่พุ่งเข้าใส่พวกเขา ลิงไม่แม้แต่จะหยุดนิ่งเขาวิ่งต่อไปทางประตูเหล็กและตะโกนเรียกอดิวานพวกมันยังอยู่ห่างจากพวกเรามากกว่า100ฟุตไม่ต้องสนใจพวกมันไปต่อเลย ด้วยการเคลื่อนไหวที่คล่องแคล่วของเขาจากเวทมนต์รวดเร็วดังแมว เขาพุ่งไปข้างหน้าพอถึงหน้าประตูเหล็กลิงได้กระโดดขึ้นไปกลางอากาศกว่า10ฟุตเอื้อมมือออกไปจับกิ่งไม้ที่หย่อนลงมาจากหนึ่งในต้นไม้โบราณที่อยู่ในลานและเหวี่ยงตัวเองเข้าไปข้างใน พออดิวันเห็นดังนั้นเขาหยุดที่จะพยายามหลบซอโซ่ไม้เอกออ่างนอนอและรีบกระโดดข้ามประตูไป ยังมีพวกดาร์กเอลฟ์นักฆ่าอยู่ที่ลานมีพวกมัน3ตัวเข้ามาหาลิงก่อนที่เขาจะลงพื้นลิงยังคงอยู่กลางอากาศเตรียมที่จะไล่บอลเพลิงใส่พวกมัน แต่ก่อนหน้านั้นมีรูปร่างของใครบางคนสะท้อนอยู่หลังหน้าต่างชั้นสองของอาคารหินด้วยเสียงดังแหลมเพียงหนึ่งครั้งลูกธนู3ดอกได้ลอยออกมาจากหน้าต่างแต่ละดอกพุ่งไปที่ดาร์กเอลฟ์นักฆ่าแต่ละตัวพวกกับให้พวกมันถอยกลับไป นั่นคือพรรคพวก ต้องขอบคุณคนคนนั้นลิงกับอดิวานจึงลงพื้นมาได้อย่างปลอดภัย อาดิวานได้คุ้มกันลิงขณะที่พวกมันพุ่งมาข้างหน้าลิงกระโดดขึ้นไปที่หน้าต่างที่เขาเห็นรูปร่างลึกลับด้วยผลของรวดเร็วดั่งแมวที่ยังมีอยู่เขาจัดการกระโดดขึ้นไปสูงกว่า10ฟุตลิงจะเปราหน้าต่างและกระโดดเข้าไปข้างใน นักฆ่าของหน่วย MI3 ได้ปรากฏตัวออกมาที่หน้าต่างนี้เมื่อก่อนหน้านี้นั่นหมายความว่าคนนั่นยังปลอดภัยอยู่นั่นคือเหตุผลที่ลิงเลือกที่จะเข้ามาในตึกจากที่นี่ อาดิวานไม่ได้มีระเบิดพลังแบบที่ลิงมีแม้ว่าจะไม่สามารถกระโดดได้สูงขนาดนั้นแต่การปีนขึ้นชั้น2ก็เป็นเรื่องง่ายสำหรับนักฆ่าระดับสูงเลเวล2แบบเขาสะสมพลังงานจากตัวของเขาอาดิวานกระโดดขึ้นไปและเริ่มไต่ตามรอยแยกของกำแพงและสามารถเข้าไปทางหน้าต่างได้ในที่สุด ขณะที่อดิวานลุกขึ้นเขารู้สึกตกใจกับสิ่งที่เขาเห็น เขารีบตะโกนเรียกอย่างรวดเร็วผู้บัญชาการครับท่านนี้คือท่านลิงโมรานี่เขามาที่นี่เพื่อช่วยเหลือพวกเรา แอนนี่อาเบลเอามีดของเธอจ่อไปที่หน้าอกของลิงอยู่เนื่องจากเข้าใจผิดว่าเขาเป็นศัตรูลิงคาดถึงเหตุการณ์นี้เอาไว้แล้วและเขาก็ยืนนิ่งพร้อมทั้งยกคทาไว้เหนือหัวของเขา แน่นอนว่าเขาไม่ได้คิดจริงว่าแอนนี่จะทำอันตรายอะไรกับเขาในช่วงเวลานั้นเขาได้มองไปที่นักฆ่าในตำนานในอนาคตที่อยู่เบื้องหน้าเขา เธอดูสาวมากอายุน่าจะประมาณ 23 หรือ 24 ปีเธอสูงประมาณ 168 เซนติเมตรชุดเกราะสีเขียวเข้มที่เธอสวมอยู่ได้แสดงรูปร่างที่สมส่วนของเธอแม้ว่าเธอจะสวมหน้ากากเขาโครงหน้าของเธอก็สมบูรณ์แบบผิวของเธอเนียนไร้ที่ติด้วยสีขาวน้ำนมดวงตาสีน้ำเงินเข้มของเธอนั้นดูเข้ากับคิ้วบางๆของเธอที่โค้งขึ้นจนถึงปลายสุดซึ่งนั่นทำให้หน้าตาของเธอดูหล่อเหลาแทนที่จะเป็นน่ารักเธอมีผมสีทองสดใสแต่สั้นในสไตล์ถือๆและหนาๆเมื่อนำไปเปรียบเทียบกับตอนที่ถูกทรมานใบหน้าที่มีแผลแปนของนักฆ่าในตำนานที่ลิงเคยเห็นในเกมแอนนี่อาเบลในตอนนี้ก็คือดอกไม้ที่บานสะพรั่ง ลิงมองไปทั่วห้องมีนักฆ่าของหน่วย MI3 เหลืออยู่แค่4คนแต่ละคนมีบาดแผลที่รุนแรงแตกต่างกันนักฆ่าที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสที่สุดไม่สามารถลุกขึ้นได้ทั้งห้องเต็มไปด้วยกลิ่นเลือดที่คละคลุ้ง พอได้ยินคำพูดของอดิวานแอนนี่ก็ได้รู้ว่าเธอเข้าใจผิดแม้ว่าเธอจะลดมีดลงแต่เธอก็ยังคงเฝ้าระวังอยู่เธอมองไปที่ผู้ใต้บังคับบัญชาของเธอแรงจูงใจของเธอชัดเจนข่าวได้ถูกส่งออกไปยัง นกพิราบส่งสารทั้งหมด 23 ตัวได้ถูกพ่นกลิ่นเอาไว้พวกมันจะไม่ถูกโจมตีจากพวกนกหูกตาแดงและน่าจะไปถึงป้อมปราการเหล็กดำในอีกประมาณชั่วโมงหนึ่งครับอดิวานรายงานพร้อมทั้งยืดหลังตรง ดีมากเส้นบนใบหน้าของแอนนี่ได้อ่อนลงแล้วเธอก็หันไปหาลิงแล้วพูดออกมาแนะนำนักเวทคนนี้ให้ฉันรู้จักหน่อยสิ อาดิวานตอบไปสั้นๆและไพเราะผู้บัญชาการครับท่านผู้นี้มาจากสถาบันเวทมนต์เขาคือผู้ที่ทำลายหอคอยวาร์ป เพียงแค่นั้นนักฆ่าทุกคนที่อยู่ในห้องก็หันไปมองเขาสายตาของพวกเขาเต็มไปด้วยความเคารพ หอคอยวาร์ปมีความสำคัญมากในการต่อสู้นี้เพียงแค่การที่หอคอยวาร์ปถูกทำลายก็ทำให้อาณาจักรนอตันมีโอกาสที่จะช่วยเมืองแกลสโตนได้มากขึ้นแล้ว ถ้าแกลสโตนสามารถเอาชนะภัยพิบัตินี้ได้ลิงจะมีส่วนร่วมกับชัยชนะนี้มากที่สุดสิ่งที่เขาทำคือการอนุญาตให้โอกาสทุกๆอย่างที่เป็นไปได้เข้ามา แอนนี่ผ่อนคลายอย่างสมบูรณ์ฉันต้องขอโทษจริงๆกับการกระทำที่หยาบคายของฉันเมื่อก่อนหน้านี้ท่านลิง ลิงไม่ได้เก็บเอามาใส่ใจเลยสักนิดสถานการณ์รอบๆนี้ร้ายแรงมากๆเขาตัดเข้าประเด็นตรงๆผู้บัญชาการอาเบลคุณมีแผนการอะไรไหม